อดีตนักมวยดังยุค 90 ขอพรไอ้จุกวัดดังเมืองระยอง ส่องโอ่งน้ำมนต์ลุ้นรวย สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หลายท่านคงรู้จักไอ้จุกนะคะ กุมารทองชื่อดังของวัดประชุมมิตรบำรุงนะคะ ซึ่งอยู่ที่ตำบลบ้านฉาง อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยองนะคะ ซึ่งกุมารทองของวัดแห่งนี้นะคะ ว่ากันว่า ช่วยเจ้าอาวาส จับขโมยที่มาขโมยของที่วัดได้นะคะ นี่เลยนะคะ จะคอยเตือนอยู่เป็นประจำว่างั้นนะคะ เตือนเจ้าอาวาสนะคะ ว่าจะมีคนมาขโมยของที่วัดนะคะ เลยทำให้ชื่อเสียงไอ้จุกนะคะ กุมารทองชื่อดังมากเลยนะคะ ของวัดประชุมมิตรบำรุงนะคะ ในขณะที่บรรดาคอหวยก็ไปขอโชคขอลาภแล้วก็ถูกรางวัลกันเยอะเลยนะคะ ตั้งแต่รางวัลใหญ่ไปจนถึงรางวัลที่1นะคะ จนมีคนนำ ของแก้บนแล้วก็สร้าง เป็นรูปปั้นขนาดเท่าเด็กนะคะ เป็นรูปปั้นกุมารทองนะคะ มาไว้ที่วัด ประชุมมิตรบำรุงนะคะ นี่เลยนะคะ ของเซ่นไหว้ของเด็กเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ หลังจากกุมารไอ้จุกนะคะ ให้โชคให้ลาภกับคนอย่างต่อเนื่องนะคะ ว่ากันว่ามีคนไปแก้บนทุกงวดเลยนะคะ แม่ค้าพ่อค้าที่ขายลอตเตอรี่นี่ไม่ต้องไปไหนนะคะ อยู่ที่วัดเป็นประจำเลยนะคะ เพราะว่ามีคนไปขอโชคขอลาภตลอดนะคะ หนึ่งในนั้นก็คืออดีตนักมวยชื่อดังยุค 90 นะคะ คือมันส์ ส.กิจพัฒนานะคะ เดินทางไปขอโชคขอลาภจากไอ้จุกนะคะ ซึ่งเขากำลังจุดธูปขอโชคขอลาภพอดีพอดีเลยนะคะ โดยมันส์ ส.กิจพัฒนากล่าวว่า เขานับถือไอ้จุกกุมารทองที่วัดประชุมมิตรบำรุงนี้มานานแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับโชครับลาภตลอดมาไม่เคยพลาด สมคำล่ำลือจริงๆเขาพูดว่าอย่างนั้นนะคะ โดยงวดที่ผ่านมานะคะ หลังจากเขามาไหว้ไอ้จุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็ไปกวาดเศษประทัดที่บรรดาเหล่านักเสี่ยงโชค จุดแก้บนหรือจุดลุ้นก็ว่ากันไปนะคะ เขาก็ไปกวาดนะคะ แล้วเขาก็เห็นเลขหางประทัดนะคะ เขาก็เลยนำไปซื้อลอตเตอรี่มา1คู่นะคะ ปรากฏว่าเกือบถูกรางวัลที่1นะคะ เขาบอกว่าผิดไปตัวเดียวเท่านั้นเองแม่น่าเสียดายจริงๆนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่ายังไม่ถึงคิวที่เขาจะเป็นเศรษฐีว่าอย่างนั้นนะคะ แต่เขาก็ยืนยันนะคะว่าไอ้จุกของวัดประชุมมิตรบำรุงนี่ให้โชค กับเขามาตลอดนะคะ รวมถึงชาวบ้านนะคะ ทางด้านแม่ค้าลอตเตอรี่ที่หน้าวัดประชุมมิตรบำรุงนะคะ บอกมาอย่างนี้นะคะ บอกว่าหลังจากผล รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่ออกเรียบร้อยแล้วในแต่ละงวดเนี่ย เธอบอกว่าเธอเห็นชาวบ้านกลับมาแก้บนไอ้จุก กุมารทองของวัดประชุมมิตรบำรุงตลอดเวลาเลยนะคะ จากที่มากราบไหว้ขอโชคขอลาภแล้ว พอหวยออกปุ๊บก็มีคนเดินทางมาแก้บนทันทีนะคะ เธอพูดอย่างนี้นะคะ ส่วนงวดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เธอบอกว่าเธอไปส่องที่ โอ่งน้ำมนต์ขนาดใหญ่นะคะ ที่ทางวัดเขาทำไว้นะคะ บอกว่า เห็นเลข170 071 710นะคะ นอกจากนี้ก็ยังเห็น75นี่เลยนะคะ7557นะคะ นี่เลยนะคะ งั้นเราจะให้ท่านรับชมแบบจุใจเลยนะคะ ดูกันให้ฉ่ำไปเลยนะคะ โอ่งน้ำมนต์ของวัดประชุมมิตรบำรุงนะคะ นี่เลยนะคะ อาจจะดูยากนิดนึงนะคะ ไม่ชัดเหมือนของบางที่นะคะ แต่อันนี้คือมันก็แล้วแต่จินตนาการนะคะ แล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะดวงดีเหมือนกันหมดนะคะ อาจจะมีคนดวงดีน้อย ส่วนใหญ่คนจะดวงไม่ดีเยอะนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ พวกแม่ค้าพ่อค้าลอตเตอรี่เขาก็จะมาอยู่ตามวัดอย่างนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภกับกุมารไอ้จุกนะคะ ของวัดประชุมมิตรบำรุงก็ไปได้นะคะ อยู่ที่ตำบลบ้านฉางนะคะอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะคะ สวัสดีค่ะ